AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะออดี้ เล่นอะไรคะวันนี้
ค่ะ จะเล่นสไลม์ให้ดู
สลามซื้อมาจากไหน
แต่นี้ เป็น ซื้อมาจากบิ๊กซี
หรอสลามเหรอคะเล่นยังไงอะคะ
นี่นะคะมันก็จะมีแปมแปมมาให้นะคะ
หรอเขาเรียกแปมแปมหรอ
แปมแปมค่ะ
ใช่หรอ ไหน
เดี๋ยวพวกเราจะเอาออกมา
มันเล่นเพื่ออะไรอ่ะ
กล้ามเนื้อค่ะ
อ๋อหรอเป็นยังไงคะ
มันแบบนิ่มๆค่ะ
อืม
ออกมา มันจะได้ใส่ง่ายค่ะออกมา
โอ้
ออกมา
อุ๊ยอย่าเพิ่งนะมีกากเพชรด้วย
นี่
สวยมากเลย
อันนี้กลัวโบนัสมาแล้วก็เล่นของที่พังอันนี้จะซ่อนไว้
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยสวยมาก
เนี่ยอันนี้ทำไมทุกคนทำไมที่เลือกสีชมพูมาไหมคะ
ทำไมคะ
ชอบสีชมพูค่ะ มันจะมีเสียงนะคะคุณแม่เราดูนะคะเดี๋ยวก่อน
โอ้ โอ้
โหมันเอเลี่ยน นี่นะคะเป็นแป้ม
วายสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ กระดาษติดสลามเอาออกได้ไหมอะดิ
อย่างนั้นอันนี้ทิ้งเลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราเราค่อยๆเอาออกก่อน เราค่อยๆเอาออกก่อนเอากระดาษออกก่อนอันดับแรกเอานี้ค่อยๆเอาออกก่อน เราค่อยๆเอาออกก่อนได้ไหม ตรงนี้เอาออกได้ไหมคะ
ไม่เอาออกให้
ไหนลองดูสิ ตายตายแม่ไม่รู้แม่ไม่รู้ว่ามันจะติด
อันนี้ก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้นะคะเราทำผิดวิธีนะคะวงกลมทำผิดวิธีนะคะตอนแรกนะคะพวกเราต้อง
ค่ะ
ทำให้เป็นวงกลมแบบไม่เป็นวงกลมนะคะวงกลมนิดนึงนี่วงกลมแบบนี้เลย นะคะ วงกลมแบบนี้เลยนะคะแล้วพวกเราค่อย ปั่นมันแบบนี้นะคะ
อันนี้จะทำอะไรอะคะ
จะทำวงกลม
โรตีเหรอ
วงแดง ต่อไป ถ้าทำวงกลมเสร็จนะคะ ก็จะทำพิซซ่า
จะกินได้ไหมอะ
เอ้ยทุกคนทุกคนสลามกินได้ไหมคะทุกคนคอมเมนต์มานะสลาม ตอนนี้มันเหมือนสมองมากตอนกระดาษติดอะดู เดี๋ยวเรานะจะทำ
ไหนแป๊บนึงแม่มองไม่เห็นเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนสมอง
นี่ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะทำวงกลมทุกชิ้นให้ดูวงกลม
สวยมาก
ไม่ใช่วงกลม ไม่ใช่วงกลมนะคะวงกลม เราต้องมี อะไรนะโห อ้า
เหมือนโดนัทเลย
อะไรโดนัท
อันเนี้ย
โดนัทยังไม่ลืมเลย